ปิดเครื่องลงให้สนิทพี่กดบวกลบแช่แล้วเสียบสาย เสร็จแล้วครับ ลองรีบูตเปิดเครื่องดูปกติพี่ ลองถอดสายออกมาแล้วก็เปิดเครื่องครับ อันนี้เป็นรูปแบบงานออนไลน์นะครับท่านผู้ชม เครื่องที่ติดล็อกไม่ได้อยู่กับผมนะครับ เป็นปลดผ่านตัวโปรแกรมรีโมทนะครับ อย่างตัว Ultra View ครับ เป็นโปรแกรมรีโมทนะครับ จอเล็ก นี่เป็นจอคอมผมนะครับ จะเป็นจอใหญ่ ประมาณนี้นะครับผม เขาก็จะส่งเลข UID กับ Password มาให้ผมนะครับ ตรงนี้ ผมก็จะเอามากรอกเข้าที่คอมผมที่ช่องนี้นะครับ ก็จะรีโมทออกไปตัวนี้รีโมทนะครับ ก็จะเป็นเข้าสู่จอคอมลูกค้านะครับ แล้วเราก็จะเซตวางระบบให้ทุกอย่างนะครับ รอเสียบสายอย่างเดียว จบงานครับผม